สิ่งที่ได้จากการอบรมนะครับเกินคาดครับได้ความรู้ทางด้านเทคนิคซึ่งเราไม่เคยรู้มาก่อนเลย
อุปกรณ์ตัวนี้ตัวจัดการตัวนี้ใช้ทำอะไร การติดโซลาร์เซลล์ไม่ใช่ว่าขึ้นไปปุ๊บแล้วติดได้เลยครับ
พอเข้ามาเรียนจริงๆเนี่ยบอกได้เลยว่าสิ่งที่รู้น่ะมันยิ่งกว่าพื้นๆพอมาเรียนที่นี่มันได้อะไรเยอะ
คุณสามารถที่จะเอาความรู้ตรงนี้นะฮะไปใช้ในการประกอบอาชีพได้ ไม่ว่าจะเป็นช่างติดตั้ง ช่าง service ในเรื่องของการล้างแผงโซลาร์เซลล์ได้อีกด้วยนะครับ
สวัสดีครับผมชื่อทิวาจำปาพันธ์นะครับชื่อเล่นชื่อบอยนะครับปัจจุบันทำงานบริษัทเอกชนครับเป็นช่างเทคนิคดูแลระบบติดตั้งงานไฟฟ้าคอมพิวเตอร์ครับ ที่เข้ามาอบรมโซลาร์เซลล์ในครั้งนี้มีความสนใจในด้านงานเทคนิคซึ่งเรามีความรู้น้อย อยากมาเพิ่มเติมความรู้ในส่วนนี้
สวัสดีครับผมชื่อเปิ้ลวีรพลมีสารานะครับปัจจุบันทำงานเกี่ยวกับบริษัทเอกชนครับเป็นช่างเทคนิคเหมือนอย่างตัวผมครับอยากลดค่าใช้จ่ายของบ้านอยู่แล้วคือผมก็เลยสนใจมาว่าไอ้ขั้นตอนการติดตั้งโซลาร์เซลล์อะไรพวกนี้ครับมันมีขั้นตอนอะไรนอกเหนือจากที่เรารู้หรือเปล่าอย่างเช่นเกิดเหตุฉุกเฉินเราจะมีวิธีจัดการกับมันยังไงเริ่มจากตรงไหนก่อน
ผมจิรคุณคงชาวนานะครับเป็นผู้เข้าอบรมรุ่นที่ 2 ของ Solartech มาจาก บริษัทนัชคุณจำกัดตัวผมเองรับเหมางานทางด้านโทรคมอยู่แล้ว แล้วก็พอดีว่ามีลูกค้าสนใจในการติดตั้งโซลาร์เซลล์ก็คิดว่าจะติดตั้งให้เขาเนี่ยทำได้ก็จริง แต่เราควรจะมาเรียนรู้เพิ่มเติม เพื่อจะได้เสนอราคางานได้ หรือปรับปรุงออกแบบดีไซน์ต่างๆ ให้กับลูกค้าให้ได้เกิดประโยชน์มากที่สุด
สวัสดีครับ ผมชื่อนายต่อศักดิ์แสนนามนะครับ ตอนนี้ก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับตัวเทคโนโลยี smart tech ต่างๆนะฮะก็มีความสนใจนะครับ เพราะว่าผมเองก็ไม่มีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับในเรื่องของการใช้โซลาร์เซลล์เลยนะครับ
สิ่งที่ได้จากการอบรมนะครับเกินคาดครับได้ความรู้ทางด้านเทคนิคซึ่งเราไม่เคยรู้มาก่อนเลย เรารู้แค่ว่าโซลาร์เซลล์มันรู้พื้นๆพอมาเจอวิทยากรที่ให้ความรู้ก็รู้สึกว่ามีความเข้าใจมากขึ้นแล้วก็ ในอนาคตก็จะไปต่อยอดในด้านของอาจจะเป็นติดตั้งให้ลูกค้าหรือว่านำไปใช้เอง
ได้ความรู้ก็คือมันมีเพิ่มนอกจากที่ผมรู้มาอีกก็คือมันลึกซึ้งเข้าไปอีกครับว่าอุปกรณ์ตัวนี้ตัวจัดการตัวนี้ใช้ทำอะไรการติดโซลาร์เซลล์ไม่ใช่ว่าขึ้นไปปุ๊บแล้วติดได้เลยครับมันต้องมีความรู้ก่อนช่างผู้ชำนาญแล้วก็เรื่องความปลอดภัยด้วยครับเป็นหลักผมว่าสามารถนำไปต่อยอดต่อได้ครับเพราะว่าโลกเราครับปัจจุบันมันจะเดินไปข้างหน้าแล้วโซลาร์เซลล์คือเหมือนตอนนี้คือราคามันสามารถจับต้องได้ครับลูกค้าครับที่สนใจคือตอนนี้คือเริ่มมีเข้ามาเรื่อยๆครับผมว่าตลาดจัดการเกี่ยวกับพวกโซลาร์เซลล์พวกพลังงานอะไรพวกนี้ครับน่าจะจับต้องมากกว่าครับ
ความจริงแล้วโซล่าเซลล์เนี่ยมันเกิดขึ้นมานานแล้วครับเราก็รู้แต่คร่าวๆอาจจะดูใน YouTube อะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าพอเข้ามาเรียนจริงๆเนี่ยเรายังรู้อะไรไม่มากพอเลยบอกได้เลยว่าสิ่งที่รู้น่ะมันยิ่งกว่าพื้นๆต่ำกว่าพื้นๆพอมาเรียนที่นี่มันได้อะไรอีกเยอะ นะฮะในการออกแบบการดีไซน์การคำนวณการวางแผงลักษณะเรื่องความปลอดภัยในการติดตั้งการเข้าสายนะฮะการเชื่อมต่ออุปกรณ์ต่างๆมันจะทำให้เราปลอดภัยมากขึ้นเพราะอย่างน้อยสุดเราต้องขึ้นที่สูง เรื่องความปลอดภัยสำคัญมากครับ
สำหรับสิ่งที่เราได้ในการเรียนรู้นะไม่ว่าจะเป็นในระบบ On Grid Off Grid Hybrid พวกนี้นะเราจะได้ ความรู้ในตรงนี้เยอะมากครับผมแล้วก็ในเรื่องของตัว Safety นะฮะการขึ้นไปติดตั้งนะฮะและรวมถึงตัว SolarEdge เนี่ยมันมีระบบหนึ่งที่ผมสนใจก็คือตัว Optimize นะฮะตัวนี้ Optimizer เนี่ยก็คือเป็นตัวที่จะช่วยให้เรานะฮะ ทำงานร่วมกับตัวโซลาร์เซลล์ของเราได้เราจะรู้เลยว่าการที่เราไปติดตามหรือ Monitoring นะฮะตัวโซลาร์เซลล์ของเราเนี่ยมันจะรู้เลยว่าตัวไหนที่มันเสียหรือไม่เสียนะครับแล้วเราสามารถที่จะคำนวณเลยครับว่าแต่ละเดือนนะฮะมันสามารถให้เรา save เงินค่าไฟฟ้าของเราได้เยอะขนาดไหนนะฮะอันนี้คือสิ่งที่เป็น pain point ของเราในปัจจุบันนะฮะของลูกค้านะฮะที่มองว่าตัวโซลาร์เซลล์เนี่ยจะเข้ามาช่วยลดการประหยัดไฟในบ้านของคุณได้อย่างดีนะฮะและอีกอย่างครับคุณสามารถที่จะเอาความรู้ตรงนี้นะฮะไปใช้ในการประกอบอาชีพได้นะฮะไม่ว่าจะเป็นช่างติดตั้งช่าง service ในเรื่องของการล้างแผงโซลาร์เซลล์ได้อีกด้วยนะครับสำหรับคอร์สนะฮะมีแค่ 2 วันเองครับแต่คุณจะได้รับความรู้แบบเต็มที่นะฮะเพราะว่าอาจารย์ท่านแต่ละคนในสอนไม่มีกักความรู้เลยนะฮะก็อยากจะชวนเชิญเพื่อนๆนะฮะที่สนใจนะฮะลองเข้ามาอบรมในตรงนี้นะฮะผมว่าคุ้มค่ากับราคาที่คุณจ่ายแน่นอนครับ
Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Been so long, been so long. Why you keeping me waiting?